ซีซั่นนี้ไม่รอด นาตาลีติดโควิดครั้งแรกขณะตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ แฟนๆส่งคำแนะนำกำลังใจ กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองสำหรับอดีตนักร้องสาวนาตาลีเดวิส ที่ตอนนี้ตามสามีนักการทูตไปใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทว่าล่าสุดมีเรื่องให้ตกใจและเป็นห่วง เมื่อเจ้าตัวออกมาแจ้งข่าวติดโควิดครั้งแรก โดยสาวนาตาลีโพสต์ภาพผลตรวจโควิดระบุข้อความว่า สวัสดีโควิดอุตส่าห์รอดมาทุกซีซั่น รอบนี้เกมแบบไม่รู้ตัวดันมาเป็นตอนท้อง ยี่สิบสี่ วีคอีกละที่อเมริกาไม่มียาอะไรเลยด้วยจ้า หมอไม่จ่ายให้ทำยังไงดีปลอพ่อตู้รับหน้าที่หนักดูแลเบนไปยาวๆเฮือกสู้นะพ่อ full time dad สิบวันขนลุกแน่นอน ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนๆที่ส่งความห่วงใยไปให้มากมายอาทิหายไวๆโดนี้ไม่กี่วันก็หายแล้ว กินน้ำพักผ่อนเยอะๆ เป็นตอนท้อง ยี่สิบหก วีคคุณหมอให้ทานแค่ยาตามอาการคะ ไม่ต้องทานยาให้พักผ่อนเยอะๆไทลีนอลยาวไปค่ะ กอดนะคะแม่ แข็งแรงทั้งแม่และลูกหายไวๆนะเป็นต้น